นี่มัน7 วันแล้วน้องกินได้7 วันแล้วที่เรามาอยู่ในป่านี้
กี่วันแล้วพี่ทอง
7 วันแล้ว 7 วันแล้วแกมึงกินอะไรที่แกสัปดาห์แล้วนะ แกไปได้ละสัปดาห์นึงแล้ว ยังไม่ได้ยาเลยแต่ยาต่อกองได้มันไม่เห็นตัวนี่สำคัญต่อมึงเชื่อกู กล้องในป่ากล้องไม่เห็นตัวนี่จักริดเราไม่ใจหลอกรู้ได้จริงนะ กล้องไม่เห็นตัวสำคัญนะแกหันไอ้รอโต้กล้องไม่เห็นตัวตดในรถตัว ไม่เห็นตัวไม่เห็นตัวแต่ว่ามิ้นตุกที่ แรกเราตดนัดสีดีอ๋อไม่ปลื้มบุญนั่งแรกกับตด แรกเสียจะบุ้งไม่ตดมั่งไอ้รู้ที่ว่าบุ้งมันอุดเลย แกงเป็นออกมากูติดได้เมียไม่ปลดตด
ใครอ่ะ
ผมมันไง
ทำไมได้เมียเพราะตดอะพี่ทอง
คือผมจีบอีตามันแต่แรกกันในแกงว่ามันไม่จอบกับกูมันจอบแต่กับอบตกับผู้ใหญ่กับนายกมันน่ากวนไม่หรอ อันนี้กูจีบมันไม่ได้ แต่จำเพื่อวันนั้นมันไปนั่งไหว้พระในโบสถ์กูก็ไปไหว้พระกันคนอยู่กันเต็มในโบสถ์อยู่ๆมันโกงกราบพระถึงตดตั้ง ตดนั้นถึงตอนนี้คนแก่อันแรกนี่ว่าก้อยตดว่าที่ว่ามันจัดไม่รู้วันมันตดในโบสถ์กูเสียสละเจตนาเพื่อกูยกมือว่าผมนี่กับตดก็โตดตั้งแต่ ออกมาจากนอกโบสถ์กูมายืนกล่าวมันอยู่มันมาถึงวิ่งกอดกูเลยจอยมันว่ากูเป็นผู้เสียสละ เป็นผู้ชายสุภาพบุรุษเต็มตัวเนี่ยคือความรักตดกามเทพรู้ยังไหม พี่บอก ตดกามเทพ เฮ้เดี๋ยวพอเพลง
จะทำไงดีพี่ทองช่วยคิดหน่อยดิคะ
ปนี้นะแก้ว แก้ว ใช่มึงรำโนราตัวนี้ มึงรำโนราตึงกูนี่เป็น ผู้ช่วยโนราก็อยากโลโก้ไว้เป็น ผู้ช่วยโนรา ไม่ได้บอกว่ามันเป็นผู้ช่วยตำรวจ ให้มึงเป็นโนรากูรำโนราตอนเดียวโนรามันจำรำหายต้องมันต้องมีครูมีเชื่อแต่มึงมีเชื่อไหมหรอกูไปสวดเร็วโม่ไว้หรอวังพ้นคนที่มาวันอ้าว เชื่อโนราไม่ใช่เชื่อเอ็ด ก็มันดีแต่ตอนเดียวกูนี่นะแก้วนะ ใจมึงส่งครูหมอไอ้กดนี่จง กระจงครูหมอเอง ตอนเดียวมึงส่งครูหมอโนรานะมาตรงไหนมึงได้ กระจงเองก็ได้ตอนเดียว ไอ้ต้มป้าน้องไว้ใจไปนอนใต้ต้นไทรนู้นก่อน
พี่ต่อทางนี้ก่อนค่ะ
มาน้องตอนนี้แก้วก็จับลูกมา เรานอนตรงนี้ก่อนน้องนอนตานู้นพี่นอนตานี้ ชอบว่าร้อย จริงลุงตั้นไม่รู้ล็อกทำไมลุงตั้น แรกร้อยตายลุงตั้นกูชอบบอกว่ามาพบนายนั่งเลยวันเย็นมาหมดได้อ่ะ ข้าดา คอยลุงตั้น มาแต่ที่สะกิด ไงลูกมาแต่กูเกล่ากูพังกูเปล่ายัน อยู่ไม่ได้เพราะสงครามนี่มาอยู่กันนี่ก็มาที่ยาลาเนี่ยนะ ลงบุญจันทร์ก็มึงไปเอาเครื่องไหว้ครูมันจะคุยจำไหมอ้ามได้เอาเลยมั้งแก้วมั่งปลูกดอกเทียนลาวก้าวปล อ่อนหมูเห็ดเป็ดไก่ เดี๋ยวกูร้องไห้ อันเอาไม้ปลอมโนรา ไม่แจ่มรำหายโลกโนรา เอาจานมาตั้งแล้วก่อนนะ ต้มเร็วๆ จานตั้งแล้ว เอาหมูต้มไก่ต้มมาบูชาครูหมอ สังเวยครูหมอ ให้ง่ายๆ เสียเวลา กินหมูเป็นอันนี้โนรากู เอาไม้ปลอม เอาหนุกแล้วกู หมากพลูธูปเทียนเหล้าขาวปลาอ่อนหมูเห็ดเป็ดไก่ รำให้งามเลย พี่น้องที่นั่งอยู่หน้าโรงต่อเดียว ท่านที่มีเชื้อโนรา อย่านั่งเฉยๆ นะครับ นะ เว้ยๆ กันมั่ง ให้ครูหมอได้มาจับโลงต่อเดียวนะ นี่ปลอมเดียว นี่หมูเห็ดเป็ดไก่เหล้าขาว อ๋อ ได้เหลือตอนเลยละ เหล้าขาวกู เคยรับมือแล้ว ไอ้โต โต เออ อยู่ไหน
สายัณห์ตะวัน สาวบ้านแท้ขี่รถจักรยาน ขี่ไปทุกสิ่งสถาน ขี่รถจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลาก ทางเดินของใครของมัน ก็ฉันกับเธอจะไปชมหลัน ขี่ไปพร้อมกัน จักรยานที่แท้ จากลูกชายของโกโก้
บ้าพอแล้วแหละ ก็ไปรำโนราแม่ๆ ได้ว่า ขอบคุณจ่าจองครับนะ คลื่น FM 92 ตรงตรง อันนี้ดีเจจ่าจอง ดาบตำรวจปราโมทย์ นำโคก ผู้ที่ให้จอหนังมาวันนี้ ได้เป็นคนที่รักกันกับศิลปิน รำให้งามคืนนี้ ขอบคุณดาบชัยยศกัน ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ไม่ต้องรีบกลับ หนังไม่เลิกพี่น้องนะ หนังเลิกป่าใดผมค่อยบอกเอง เดี๋ยวไม่ต้องรีบกลับ รำให้แม่ได้เลยคืนนี้
อย่าแจ้งคุยนอนลาว
อ้าว มัวกับใครอันแล้วกู เข้าไปเปลี่ยนเครื่องโนราก่อนฮะ คนแม่บ้านโนรากระเทียม
แม่บอกไม่ท้องหรอก มึงอย่าแหลงนะลูก ว่ามึงไม่ได้ดี มึงไม่กลับมาหาแม่ แล้วแม่อยู่กับใครอะลูก น้องสาวมึงก็ไปเรียนอยู่ ถึงกูอยู่กับใคร พ่อแม่ก็ภูมิใจในตัวลูก ไม่ใช่ว่าภูมิใจแต่ว่าลูกรวย ลูกดี ลูกดัง ก็ภูมิใจที่ลูกไม่เบียดเบียนสังคม ก็ไม่เดือดร้อนผู้อื่น ไม่สร้างความเสียหายให้พ่อแม่ มึงจำไว้ตะลูก ว่าผู้ที่เป็นคนดีต้องมีความกตัญญูเป็นเครื่องหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีดาวมีบังเป็นเครื่องหมายเราคนดีมีความกตัญญู ไปลูกเออ ใจว่าเออ เก็บตังค์เก็บเงินหลบบ้านมาสร้างบ้านสักหลัง มึงให้ได้ดีไม่ได้ดีกลับมาลูกเออ แม่ไม่ลืมไม่ทิ้งลูก อ้อมกอดของแม่ยังรอคอยลูกอยู่เสมอ คำว่าแม่กับลูกที่ตัดกันขาดมันไม่มีลูกเออ ไปเถอะลูก
จอยหนูวะ
กูคิดถึงแม่ แม่ตั้งแต่ตายแม่ไม่เคยโทรกลับมาหากูเลย เราโทรไปก็ไม่ติด แม่มีพระคุณเยอะ แม่นี่มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่รักกูมากกว่าเพื่อนบรรดาลูกแกทั้งเพ กี่คนละลูกแก คน กูถือว่าแม่เป็นที่รักของลูก ลูกเป็นที่จะต้องเป็นคนดีของพ่อแม่ แต่ก่อนเดือน 5 สงกรานต์กูไปหาแม่ พอกูกลับแล้วแม่รำทุกที แกคิดถึง กูรักหรอยว่ากัน
เออ พอได้เพลง
ไปยายเออ พักผ่อน ผมเดินทาง
ไปลูกเอ้ย นุ้ยดูแลชัยวัฒน์กันลูกเอ้ย ยายก็เดี๋ยวทำได้นะลูกนะ
แม่ ผมไปส่งแม่นะ เก็บเงินได้ลูกจะกลับมาหาแม่
ไปลูกเอ้ย โชคดี ให้คุณพระปกปักรักษาลูกเอ้ย แกปลอดภัย ออกไปไหนปลอดภัยนะ อย่าแช่รถนะลูกเอ้ย
ไปพี่นุ้ย ผมลาแม่ได้ใจหาย
ครับ ใจหายจริง เราอยู่กับแม่ทุกวัน พอจากไปปลุกโจ
ไปพี่ เดินทางกันเลยนะ ไปพี่
ครับ ไปน้องไป ใจหายจริงนะ ไปหน่อย ไปปรางนะ เดี๋ยวก็ไปปลองนะ ไอ้ไร กูไปบ้านกู มึงไปบ้านมึง กูไปบ้านกู กูไปบ้านกู เออ ไป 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 ลูกเมียอยู่ไหมเหล่ากู เดี๋ยวตายกัน เออ พิงกี้ อีพึ่งคือ กูไปนอน แม่ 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 ค่อยใหญ่กู โอ้ ค่อยใหญ่ บูดซะใหญ่ ไล่แต่ตัวเดียวบูดนะ ซะใหญ่ กำแพง
แม่เอ้ย แม่ไม่มีเรื่องมาวันนี้หนังกว้างเลยแต่ห้องไปไม่เข้าแก่ตัวนั้นจัดเลย ไม่โดนที่วันนี้เป็นวันเป็นเลย แต่กูไม่หนาเลย แม่เอ้ย แม่ซ้ำปัญหาหมดเกมที่ไม่ได้เลย มันไม่ได้นอนเพราะมีตายโหงแล้วกู ทำงาน
ร้อยป้อมจังเลยนะ ตัวเดียวเต่าเข้าน้ำกลางนะ
ใส่น้ำ พรือน้ำมา ใส่น้ำ
แล้วเราบ้านมั่งนะลูก
รำคาญ รู้จักวันมั่งไอ้ตาทำไรอย่าเป็นแรง แม่เอ้ยแม่ ค่าเทอมลูกกี่ปีแล้วมึงไม่ใช่รู้อายุ ปรือกินปรือไม่ใช่เคยช่วยเสียกู ทำไมตายโหงแล้ววันๆไม่ได้นั่งได้นอน ไม่เคยได้พึ่งบารมีผัวสักทีหนึ่ง เราตายโหงแล้วเป็นหน้าที่เมีย ค่าเทอมลูกปีๆ ไม่ใช่อีเบี้ยค่าน้ำค่าไฟ ไม่ใช่เคยช่วยเหลือได้ เป็นนี่มันจะอยู่แต่เป็นไร
ว่าป้าไม่เว้นวรรคเลย
ห่านกันไม่ทำแล้ววันๆ ตาเต็มโมง กูรำคาญนักนะ แม่เอ้ย
แล้วก็ได้
อีไปไหนล่ะ
บอกไปทำงานนะ เก็บตังค์ให้น้องไปใช้
ก็ไปแล้วไปว่าอะไร เราไปเลย
ร้อยเมียเราบอกว่า สวยจังวันนี้ เตรียมได้กินซันคลาร่านั่น โอ้
ซันคลาร่า ซันคลาร่า หากคุณโทรมาในภายใน 10 นาทีนี้ เราแถมซันคลารี ซึ่งเป็นน้องของซันคลาร่าให้ 1 ขวด มูลค่า 3,550 บาท ทีวีเล็กขอเสนอคุณ จัดส่งทั่วประเทศ
ใจใกล้ๆ เลย ซื้อฟรี ร้อยเมียกู กินซันคลาร่า กินตะปรีดเหรอ
ใช่ มันกูกินได้ถึงนะ
ถึงจริงนะ แต่ว่าแต่แรกอยากสองคำ ได้ยินวังนี้ 10 คำก็ไม่ขาดแล้ว ไปถึงอยู่ติ๋ว กูตู้ซันคลาร่า นักหนา
ไอ้ทำได้เรากูกินได้ กูไม่ใช่ของเบี้ยแม่มันสักบาทเลย กูทำได้ทั้งเพเบี้ยกูสอง กูไม่ใช่เคยพึ่งพาใครได้เลย แม่ได้พูดที่ไม่เคยได้รู้บารมีเลย มันจะเดียวมันจะมองไม่มองจะประมาณในบ้าน ไม่ต้องมาแหลงกูไหม
ทำพอได้แก่ตายเมียกูเตรียมได้เป็น อสม. นั่นแหละ โอ้ ตั้งแต่ได้เดือน 600 กับเราไม่นอนแก่แล้ว อสม. ย่อมาจากอะไรเหรอ ฉีดยาแมว ฉีดก็ไม่ใช่ฉีดเองอะ คุมแมวให้เพื่อนมาฉีด ร้อยเมียกู เดือน 600
ทำเท่าไรมึงอะ กูได้เดือน 600 อสม. ก็ไม่ดีว่ามึงเป็น อปพร. ไม่ใช่ได้เดือนบาท มันไม่ได้แต่คุยนั่นเดือนปง
แม่เป็นเปรต
อย่าให้กูแหลงมามั่งมาเตือนเลยโอ้ใจเออ เป็นกี่ปีเอาได้เลยมา แม่เอ้ย
กูทำงานเพื่อสังคม
อย่าแหลงมา กูรำคาญเรา แม่เอ้ย